สวัสดีครับ มาเกาะติดสถานการณ์ข่าวกับ 7 More News ในช่วงนี้นะครับจะนำทุกท่านมาเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเทศกาลเมากลางเมือง บริเวณถนนห้วยแก้วเชียงใหม่ จากการเก็บข้อมูลจากเครือข่ายเยาวชน 7 สถาบันพบว่าในบริเวณถนนห้วยแก้วนั้นยังมีปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมไปถึงการกระทำความผิดในกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2551 และการกระทำที่ผิดต่อศีลธรรมจริยธรรม ทางเครือข่ายเยาวชน 7 สถาบันนะครับได้สรุปข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนกับการดื่มกับเทศกาลเมากลางเมือง พบว่าในบริเวณนี้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี รวมไปถึงการแอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลาขายบริเวณนี้ด้วย รวมไปถึงการเร่ขายนะครับยังพบในบริเวณถนนห้วยแก้วอยู่นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการ ขายเร่บริเวณวิถีคนเดินแผงลอย ยังมีปริมาณจำนวนมากนะครับในบริเวณนี้ส่งผลทำให้เนี่ยมีการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม และก็ในบริเวณนี้นะครับยังมีการแต่งกายที่ไม่สุภาพ เวทีแสดงคอนเสิร์ตบริเวณนี้ยังมีกระตุ้นทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท รวมไปถึงการที่จะกลุ่มวัยรุ่นมีในเรื่องของความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองครับ ในบริเวณนี้ต้องเรียนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เจ้าของพื้นที่นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะมากระชับการควบคุมสภาพปัญหาดังกล่าวนะครับ ในบริเวณนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทำตามกฎและก็ระเบียบกฎหมายนะครับ ในเรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็ทำให้ถูกศีลธรรมจริยธรรมนั่นเองครับ ยังไงต้องรบกวนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ มีส่วนนะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับ ต้อง ช่วยกันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะลดความสูญเสียจากการเสียชีวิต และก็ลดจำนวนร้านค้า ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในลักษณะผิดกฎหมายบริเวณถนนห้วยแก้วด้วยนะครับ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนักดื่มหน้าใหม่ และก็เพื่อที่จะช่วยกันในการที่จะลดปัญหาและก็อุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ปีนี้ด้วยนะครับ ยังไงในช่วงต่อไปนะครับ เราคงจะมีสถานการณ์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเหล้านะครับ บริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่ รวมไปถึงสถานการณ์การเล่นน้ำบนพื้นที่ปลอดภัย ยังไงมาติดตามสถานการณ์ข่าวกับ 7 More News ในคลิปวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอคำว่าสวัสดีครับ